ความเห็นของมุซันถึงอสูรข้างขึ้นแต่ละตัว อันนี้จะเป็นข้อมูลจากแฟนบุ๊กดาบพิฆาตอสูรเล่มหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ไปที่คนแรกโคคุชิโบ มุซันเนี่ยประเมินโคคุชิโบไว้สูงมาก เพราะทั้งแข็งแกร่งแล้วก็คอยวิเคราะห์คู่ต่อสู้ตลอดไม่ประมาทเลย มูซันก็เลยเชื่อใจมาก ต่อไปคนที่สองไอโดมะ มูซันบอกว่าดูกระตือรือร้นที่จะแสดงความจริงใจต่อตัวมูซันตลอด อันนี้ไม่แน่ใจว่ามูซันว่าโดมะประจบหรือเปล่านะ แต่ก็พูดไว้แค่นี้สั้นๆ แล้วก็มูซันเนี่ยไม่ค่อยให้งานกับโดมะสักเท่าไหร่ และโดมะก็เป็นคนที่คอยทำให้อสูรตัวอื่นอึดอัดอยู่ตลอด ข้างขึ้นที่สาม คนรักเมียอาคาสะ มูซันเนี่ยยอมรับอาคาสะในการที่ต่อสู้อย่างตรงไปตรงมา ก็สั้นๆ แค่นี้นะ อารมณ์แบบนักสู้ คนต่อไปนาคิเมะข้างขึ้นที่สี่ มูซันชมว่าเก่งในการค้นหา สามารถค้นจนเจอปราสาทของอุบุยาชิกิได้ มันก็เลยให้ความสำคัญแล้วก็ใช้งานอยู่บ่อยๆ ต่อไปข้างขึ้นที่หกคนใหม่ไคงาคุ ไอ้นี่ แย่แย่แย่มูซันเนี่ยมีความคาดหวังกับไคงาคุนะ เพราะว่าเป็นคนที่โคคุชิโบแนะนำมา แต่สุดท้ายถ้าใครดู movie แล้วก็จะรู้นะว่า ผิดหวังว่ามูซัน เจอเซริสึเข้าไปเรียบร้อย อดีตข้างขึ้นที่สี่ฮังเทงู ไอ้ที่มันแบบมีหลายๆร่างอะนะ ถ้ายังจำได้ คนนี้ก็แฝงตัวเก่งทำให้มูซันเนี่ยรู้ข้อมูลของปราณตะวันได้ เลยจะได้รับหน้าที่สำคัญสำคัญนะ แล้วก็คู่สุดท้ายคู่พี่น้องดาคิกับกิวทาโร่ มูซันเนี่ยยอมรับในความสามารถของกิวทาโร่ แต่ก็จะคอยดุดาคิตลอด เพราะรู้สึกว่าดาคิเนี่ยเป็นตัวถ่วง มูซันก็คงกลัวว่าดาคิอาจจะไปถ่วงกิวทาโร่เนาะ เพราะว่าเป็นน้องสาวไง กิวทาโร่ต้องคอยห่วงตลอด ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะจ๊ะ